สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับเฮาสามคน
ค่ะ
สาวกุ๊ก
เขมราฐจ้า
สาวไอช่องมักหมอลำนิวกับ
สาวคำพลอยค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้เฮาสามคนสิมาเฮ็ดหยังกันคะ
เราจะมารีวิวการเจอน้องฮักแพงครั้งแรกของพวกเราสามคน
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเป็นการไปเจอน้องแบบหน้าเวที เจอแบบตัวต่อตัวได้มีการพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กันแบบใกล้ชิดช็อต
ใช่
อืม
ต่อช็อต
ใช่ เจอหน้าเวทีดูผลงานของน้อง แล้วก็บุกหลังเวทีไปหาน้องถึงที่ค่ะพี่น้องถึงเต็นท์เลยสัมผัส
อืมถึงเตือนเลย
แมนค่ะ
โตน้องโตเป็นๆเลย
แม่นจ้ะพี่น้องคะ
เฮาจะมาเว้าถึงความรู้สึกทั้งสามคนเฮาเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ
จ้ะพี่น้อง
อ่า
อ่ะ
เริ่มต้นจากสาวคำพลอยมาเลยจ้ะ
อ่าโอเค
สาวคำพลอยพี่น้องค่ะไปเจอครั้งแรกเนาะแบบมันแบบคิดว่าแบบน้องจะแบบเนี่ยมันกับสูงเท่าเราไหมอะไรเท่าเราไหมในการที่ใส่ส้นสูงขึ้นหน้าเวทีเนาะ
เออเออ
แต่ว่าไปดูแบบตัวเล็กปุ๊กปิ๊กน่ารักแล้วแบบพลังเสียงมาแต่ไหน
อืม
พลังเสียงมาแต่ไหนทำไมเสียงแบบมีกังวานมันแบบตัวเล็กแต่ว่าพลังเสียงไม่ธรรมดาแล้วก็เหมือนกับว่าน้องแบบ enjoy ใครไปหากะให้การตอบรับให้การต้อนรับที่ดีมากๆเลย
อืม อื
อืม
ใช่ค่ะนี่คือแบบชอบชอบมากรัก
มอืม ใช่
อืม
ใช่
ค่ะรัก
ใช่ใช่อ่ะมาสาวไอ
อ่า
แล้ว
เนาะคือถ้าพูดถึงจากที่น้องพลอยบอกกับแมนนะคะก็ใช่เนาะน้องตัวเล็กแต่ไม่รู้ว่าไปเอาพลังเสียงมาจากไหน
อืม อืม
ค่ะ
เพราะเราก็ชมน้องหน้าเวทีก่อนก่อนที่จะไปหาน้องหลังเวที
อืม ค่ะ
ก็คือน้องออกมาโชว์เสร็จแล้วเราถึงเข้าไปหาเราก็ไปฟังแบบว่าหน้าเวทีชัดๆกับหูเราเลยเนาะเสียงน้องก็ก้องกังวานแล้วก็ไพเราะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ข่อชมในเรื่องของสคริปต์ด้วยนะของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยเดี๋ยวเอามาพูดอีกที
ใช่ ใช อืม ค่ะ
และไปหาน้องหลังเวทีเนี่ยน้องเนี่ยคือเป็นมิตรกับทุกคน
อืม
friendly กับทุกคน
อืม
คือจริงๆน้องน่าจะเหนื่อยนิดนึงแต่คุยจ้อเอ
แม่นค่ะ
อคุยจ้อกับเราสวัสดีพี่ๆทุกคนคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากๆให้การตอบรับเราสามคนเป็นอย่างดีซึ่งอย่างที่บอกเราวิจารณ์ตามจริงไม่ได้อวยนะคะพี่น้องอ่ะสาวกุ๊ก
อืม เป็นอย่างดีใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่ะ ฮอดคิวสาวกุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกสาวไอก็ได้ติดต่อกับผู้จัดการไว้เนาะ ผู้จัดการมาเดี่ยวว่าเราจะเข้าไปหาแล้วน้องก็เตรียมตัว
จ้ะ
ไม่ได้ขึ้นโชว์เพื่อจะเตรียมตัวให้เราไปสัมภาษณ์ด้วยนะสาวไอได้ยิน่บ่เออหนูเตรียมตัวตั้งแต่
จ้ะ ใช ใช่ หนูถามพี่
ทาพี่ๆตั้งแต่ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งเนาะแล้วหนูแบบว่าเตรียมตัวเลยแบบว่าพร้อมที่จะให้พี่ๆสัมภาษณ์
ๆจ้ะ อืม
เออพร้อมทุกอย่างเลยจังสินะแล้วเฮาสามคนเนาะเข้าไปหาน้องครั้งแรก
จ้ะ
น้องกำลังกินอันเนี่ยก่อนลูกชิ้นกินขนมกินยังเหลนอยู่ว่าสัตว์แบบว่าก็คือเราก็เลยแบบว่าอยากให้น้องไปกินให้เสร็จก่อนค่อยออกมาหาเราน้องบอกบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวหนูอัน
ขนม เออ นะ จะกินไหม
เออเดี๋ยวหนูจะกินไหมหนูกินเหลนซื่อๆหนูนั่นถามพวกพี่มาพวกพี่มาเออ
อืม อืมอืม
ได้ยินว่าพวกพี่จะมาสัมภาษณ์ก็คือเตรียมพร้อมรอพวกพี่มาแล้วนะจังสินะแล้วมันก็ดีใจแฮงเพิ่นเห็นอันเอื้อยคำพลอยเออมันกอดเอื้อยเพิ่นใหญ่เลยค่ะพี่น้องดีใจว่าพวกเรามาหาแล้วก็
อืม น้ำพลอยเออ อืม
อื
น้องเป็นกันเองแฮงเหมือนกับเราเคยรู้จักกับน้องมาก่อนนำเด้
แม่
เออ
คุยกันเหมือนรู้จักกันมาก่อนนะพี่น้อง
ใช่ ไม่มีความหยิ่งความเอ๊ะเออเอออแบบเออใครมาอะไรอย่างเงี้ยมาแบบว่าน้องฮักแพงเขาเอิญเนาะ
อืม
น้องฮักแพงพวกพี่ๆมาแล้วนะ พวกพี่ๆมาหา เออเอาของมาฝากนะอย่างสินะน้องก็ออกมาสวัสดีเลยเนาะ
อืม เหมือนดีดตัวออกมาเลย
ออกมาเออดีตัวออกมาเลยสวัสดีอ้าวพี่สวัสดีค่ะ เป็นกันเองแห้งนะพี่น้อง
อืม
ถ้าใครไม่ได้ไปสัมผัสกับตัวเองจะไม่รู้เลย แล้วบาดนี้สาวไอ
อืม อืม
เว้าถึงความสามารถก่อนมือน่ะในย่องน้องแห้งเพราะว่าเบิ่งน้องหน้าเวที
อืม อืม แมนจ้ะ
ป๊าดคนน้อยๆตัวน้อยๆเอาพลังเสียงเอาความสามารถมาแต่ไสหลายแท้ค่ะ
อืม
ยกโป้ให้เลยเนาะเออ
อืม ใช
อืม่
เก่งมากๆค่ะ
อืม
ค่ะ
มื่อนั้นใส่ชุดเขียว
เออ
ใช่
อืม
สวย
แต่ว่า
ตอนที่เข้าไปหา
อีกช็อตหนึ่งคือชอบมากช่วงที่จะจบเพลงน้องฟอน
อืม อืม
แมนแบบฟ้อนแบบโอ้ยออนชอยบางอย่างค่ะ
อืม
นี่แหละ
ในการฟ้อนการรำเนาะ
อืม
มื้อนั้นก็ญ้องน้องอยู่บอกกับน้องต่อหน้าเลยว่า
แมน
พี่ชอบในความสามารถของน้องแพงในเรื่องฟ้อนฟ้อนสวยมากแล้วก็เต้นเก่งแรง
อืม แมนเป็นเก่ง
อืม
เออ เพลงกระแสนะที่มันเป็นเพลงลูกทุ่งไอ้หมอลำอินดี้อิหยังนักร้องอินดี้แน่เนาะเออ
อืม อืม อืม
น้องก็จะเฮ็ดได้ความสามารถนี้น้องล้นอีหลีหลายอีหลี
อืม แมน
เออต้องได้สัมผัสอีหลีเด้อค่ะพี่น้องแล้วสาวไอจะบอกว่าตอนที่พี่กุ๊กคุยกับน้องฮักแพงน้องกระซิบว่าดูโทรศัพท์อยู่
อืม
กระซิบว่าพี่เนี่ยก็ยังมีคนด่าน้อง
อืมอืม
ก็ยังมีคนคอมเมนต์ดราม่าน้องมึงติล่ะ
อืมอืมอืม
แต่สงสารเอา
อืมอืม
ก็เลยบอกน้องเนาะเราก็เลยบอกน้องว่า
อืม
คือเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วแหละ
จ้ะ
เออ เราปรับปรุงพัฒนาตัวเองตั้งแต่วันแรกเนาะ
อืม อืมอืม
จนถึงวันนี้ถือว่าดี
อืม
ดีขึ้นหลายเนาะเพราะว่าน้องจะโดนดราม่าเรื่องน้ำเสียง
อืม แมน
เสียงไหลแน่
อืม
เสียงแหบแน่
อืมอืมอืม
เออร้องบ่ม่วนแน่ พลังบ่ถึง
อืม
แต่คนที่เว้าน่ะบ่ได้ไปสัมผัสหน้าเวทีคือเฮาบัด อันนี้เราพูดตามที่เราเห็นได้พี่น้อง
อืม อืมอืม
เราไม่ได้อวยเกินเนื้อผ้า
อืม
อันไหนไม่ดี อันไหนไอ้นี่เราก็พูดอยู่เนาะ
อืม
หมายถึงว่าเราก็บอกอยู่แบบว่า
อืม
เออ เรื่องคนคอมเมนต์เรื่องดราม่าปล่อยผ่านมันเถอะ
อืม
เอาแต่พลังบวกกับแฟนคลับที่เขาสนับสนุนเราดีกว่า
อืม อืม
เออ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะว่าเฮาก็บอกอยู่ว่าหน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีแรกคนหลายแฮงเด้เนาะสาวไอเนาะ
อืม ใช่ คือ
เออ
งานเนี้ยเล่นอยู่บ้านเกิดสาวไอเนาะที่อำนาจเจริญก็เลยได้มีโอกาสไปหาน้องกัน
แม่น ใช
ซึ่ง่วันนั้นก็คือเป็นอำเภอบ้านสาวไอเนี่ยไม่ได้เป็นอำเภอใหญ่เป็นอำเภอเล็กๆนะ
อืม อืมแม่น
เป็นจังหวัดเล็กๆด้วยจังหวัดอำนาจเจริญ
ใช่
แต่ว่าคนไปชมไปให้กำลังใจทั้งที่ไม่ใช่งานฟรีด้วยนะ
อืม ใช่บัตร 100พี่น้อง
เป็นงานเก็บบัตรใช่คนเต็มหน้าพื้นที่เต็มไปหมดเลยแล้วก็สนุกกันเนาะ
อืม ใช่ แม่น
คือขอชมทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยสคริปต์ดีโชว์ดี
ค่ะ ค่ะ
น้องก้อย เสียงก็เต็มพลังเหมือนกันน้องหมิว
ใช่ น้องหมิวหลายๆคนศิลปินหลายๆคนที่ออกมาช่วงตั้งแต่โชว์ช่วงแรกเลย
เออ ใช่ อืม
คือแบบเขา rerun งานได้ดีมากเลยเนาะสคริปต์งาน
ใช่ อืม
เอาคนนู้นคนนี้ออกมาแล้วเรื่องเวทีแสงสีเสียงนี่ป๊าดอลังการสมชื่ออีหลี
คือบอกว่า
เหมาะมาก
มันเอาจริงนะราคาเนี่ยสมราคามากๆจริงมากกว่าราคาด้วยซ้ำนะสำหรับผลงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ใครที่เป็นเจ้าภาพแล้วกำลังมองหาสักวงหนึ่งอยากได้ไปช่วยงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่
อืม แม่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะพี่น้อง
คุณอยากให้คุณเลือกจริงแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะคะพี่น้องคะรีวิวสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะแล้วน้องฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยเราก็ยังชมน้องเลยว่าน้องอ่ะเก่งนะเพราะหลายๆคนทราบกันดีว่าคือตั้งแต่ปีแรกเลยน้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนน้องก็เจอดราม่า
แม่น แม่น อืม อืม เจอดราม่า
จนทุกวันนี้อยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์น้องก็ยังเจอดราม่าแต่พี่น้องเด็กอายุเท่านี้กับดราม่าที่มันถาโถมเข้ามาทุกวัน
อืม อืม
น้องมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ย
แข็งแรงมาก
เด็กอายุแค่นี้แต่แบบแยกแยะออกอะไรคือดราม่าอะไรคือการทำงานเราชมตรงนี้อย่างที่ว่าแหละเราวิจารณ์จริงไม่ได้อวยนะคะพี่น้องค่ะ
แม่น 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 แล้ววันนั้นน่ะสาวไอ
อืม
ยังพูดกับน้องอยู่ว่าดีแล้วที่น้องไม่ออกมาตอบโต้ไม่ออกมาพูดอะไรตามที่เห็นว่าเขาด่าอย่างนู้นอย่างนี้ว่าไม่พยายามออกมาแซะดีแล้วแหละเราเป็นเด็กเราไม่ควรแบบว่า
อืม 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 อืมอืม ใช่
จะไป
ตอบโต้
ตอบโต้กับเพิ่นจังซี่นะพี่น้องอ่ะนี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม อืม
เดี๋ยวเด้อเองนะ ขออนุญาต เออนี่แหละค่ะพี่น้องอ้าวบอกต่อเลย <laughs> เลี้ยวเลยเออ
ไฟดับพี่น้องอ่ะก็เจ้าไอ้ก็ตกใจเมื่อกี้ว่าเสียงหยัง
นี่ เออ นี่แหละค่ะพี่น้องเฮาก็เลยอยากมารีวิวในความรู้สึกของเฮาสามคนเด้
จ้ะ
อืม
จ้ะ
ในความรู้สึกเนาะสาว
ค่ะ
อืม
พลอยที่เราได้ไปเจอน้องครั้งแรกแล้วก็ไปดูสาว่น้อยลำเพลินโชว์ครั้งแรกแม่นบ่ล่ะสาวไอ
ใช
พอเรากลับมา
อืมอืม
เราโพสต์คลิปไปน้องก็แชร์ให้พี่กำพลอยโพสต์ก่อนคน
ค่ะ ใช
แชร์
แรก
่
พี่
ใช่
ค่ะ
กำพลอยโพสต์ก่อนแล้วก็น้องสาวไอโพสต์สาวโคกโซ
แล้วก็สาวไอ แล้วก็สาวกู
น้องก็มาแชร์ FC บ้านฮักบ้านหลังนี้คือน่ารักมาก
อืม แม่น น่ารัก
อืม
จริงๆ
ทั้งผู้จัดการมาเดี่ยวทั้งผู้ช่วย
อีหลี อืม
ค่ะ
บอกเลยว่าเพิ่นได้โพสต์ล่าสุดว่า
อืม ว่า
บอกว่าแฟนคลับหรือใครก็ตามที่ทำข่าวน้องฮักแพงหรือศิลปินในวง
อืม อ่าอืมอืม
ช่วยแฟนคลับ
อืม
ช่วยกันแชร์นะเหมือนเขาได้โปรโมทให้เราเมื่อเราสามคนเนี่ยทำข่าวน้องฮักแพงแม่นบอแล้วแฟนคลับก็ช่วยกันแชร์นะคะประมาณนี้
อืม อ่า ไปใช่ใช่ใช่ อืม อืมอืม
ผู้จัดการมาเดี่ยวได้โพสต์วันนี้ว่าผู้จัดการมดเป็นคนบอก
อ่า
ผู้ช่วยเพื่อนน่ะนะ
ใช่พวกเราไปก็บุกไปหลังจริงๆไม่มีใครรู้จักเราเนาะแต่พอเราไปหาพจกมาเดี่ยวเขาก็เขาเตรียมตัวต้อนรับเราเป็นอย่างดี่เลย
อืม ใช แล้วเขาก็บอกให้เราไปเลยไปหาน้องอยู่เต็นท์เลยไปเอิ่นเลย
นะน้องเลยอืม ไปรอแล้วรอแล้ว
แม่น้องรอแล้วนี่เขาเห็นอยู่นี่ อยู่หน้าเฟซเพิ่น
อืม ใช่เราเห็นวิ่งผ่านอยู่
แล้ว แล้วผู้จัดการมาเดี่ยวก็มาติดตามเพจสาวกุ๊กนำเด้
อ่าเออ
เออ แล้วน้องฮักแพงก็เข้ามาติดตามแล้วก็แชร์เรา
จ้าเออ
อืม น่ารักกันทุกคนค่ะพี่น้องแม่น
น่ารักอีดีบาทนี้ค่ะพี่น้องยังไงเนาะพี่น้องนะ
อืม
เราทั้ง3คนก็จะอัปเดตผลงานน้องฮักแพงอยู่เรื่อยๆนะติดตามเราทั้ง3คนไว้เนาะก็คือช่องสาวกุ๊ก
ค่ะ ค่ะ กุ๊กเขมราช
ช่องสาวไอใจมักหมอลำ
ค่ะ
ค่ะ
สาวคำพลอยค่ะ
จ้าถ้าใครอยากอัปเดตผลงานนะคะน้องฮักแพงวรัญญาพรบอกเลยว่าเราทั้ง3จะมาอัปเดตที่นี่ก่อนใครค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เราทั้ง3คนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดี
ค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ